มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเท
อัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิลสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทังสสัตสหัสสานินามามิสิลสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัมเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทนะวุตตรสเตอันทจัตตาริยสตหัสเกเวสติสัตสหัสสานินามามิสิลสา หังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเส สาธุ
นะโม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลเทติโนนะโมโอมาตยาราธาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสมินะโมกาลัมปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัมปทานโมกาลาสเตเชนะวิเทมิโหมิเตชวา
อเสวนา
จะพาลานังปันติทานันจะเสวนาปุ
หม้อข้าวมาให้หรือยัง แล้วเหรอ ต้มข้าวใส่จานใส่อะไรให้เขาใส่ผักเอาไว้ให้พ่อแม่
ชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูป
มีอะไรไหมไปนำของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขา
เทสวาโส
หาถ้วยหาจานมา
จะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังมาหุสัญจันจะสิงปัญจวินโย
จัด ว่อนยากับตัวจีนนุ่นถ้วย ช้อนอ่ะ
จะสุสิงคิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทารันตสังโหอนาปุราจากรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวันจานิกรรมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามันจปานาจะสัญญโมอัมปมาโตจะธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุนทิจะกตัญญุตา
อ้าว ใครเป็นคนไปหาอะไรอ่ะ เราเป็นคนไปหา
นะธรรมันสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจันสตาสมนานันจะทัน
ไปหาจัดอะไรมาให้พร้อม แล้ว
กาเรนะธรรมาสากัญชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพามจริยัญจาริยสัญจานาทานสนังเนมพานาสันติกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธันสโรกธรรมอิจินตังยันสนกรรมปฏิโสกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกันตวานะสัมพันธมปราชิตาสัมพันธโสทิงคานจันติตันเตสังมังคลมุตตมังติ
ผมเดินก่อนแล้วก็ ต้องเดิน ตลอดงาน ใส่จานได้
ยังกินจีเวนตังอิทวาหุรังวาสังเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอันทิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสันเจ นะสุวันติโหตุขยังเวลาคังอมตังปเนตังยตาชคาสังกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันติกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุยัมพุทธเสโท
วิหารังอิธมาหุเทนทินจานุปคัมมทีรวาทันตเนนะสัมปันโน สวินายเกทังนาหิชาตุคัมปตายังปุณเรติเตน อัปปมาโนพุทโธอัมปมาโนธัมโม สังโฆปมาณวันตานิติลิงตปานิอหิเวนจิกาจตปทีอุณนานาเพตระภูนติกากตาเมรังคากตาเมปรินตาปติงกมัน นิโตหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานัง อุเทตยันจังคุมาเอกราชาหาเรนตวันโนปทเวปภาโต นามันสามิหาเรนตวันนังปทเวนปภาตังตยันจักุลวิหาเรมุทิวตังเยปามนาเวทกุสัมพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยัน ทานังนามันตุโพธิยานะโมวิมุนตานังนะโมวิมุนติยาอิมังโตปรินกันตวาโมโลจรติเอตนาอเปติยันจังกุมาเอกราชาหเรนตวันปทเวปภาโตตังตังนามันตามิหเรนตวันปทเวนปภาตังตยันจักุนตาวิหเรมุรันติง ทาคุสัมพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามันตุพุทธานังนามัน ทิยานะโมวิมุตตานังนะโม
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ คงเคยตักบาตรร่วมขันสร้างโบสถ์ร่วมกันไว้ในชาติก่อน น้องสบตาพี่ไม่ลบตานี้พี่รู้แน่ หัวใจของพี่พ่ายแพ้รักน้องสีแพรเสียแล้วแน่นอน รักเกิดจากใจ ใครไม่ได้เสียมสอน มิใช่ภาพลวงภาพหลอนพี่รักบางอ่อนก็เพราะบุพเพ พี่เป็นคนจริงพูดจริงทำจริงน้องหญิง อย่าเพิ่งสนเท อย่าเพิ่งควางทิ้งพี่คือเพชรจริงมิใช่เพชรเก๋เมื่อรักพี่แล้วอย่ารวนอย่าเร นะน้องจ๋า เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วคงไม่คลาดถ้าเราทำบุญร่วมชาติขอยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา เพราะว่าบุพเพสันนิวาสเรียกหา พี่จึงมั่นใจแน่นหนาแม่ขวัญชีวาคงไม่ตัดรอน
รังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินตันเตชะสาเนียวัตุทารุนันตังเมตัมปุเสขวิธินาทิตวามุนินตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุงคิงตะขังขมติหัน สุนันตังทาวันติโยชนะปทางวทิตวาน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิขันตุวานกันทมุตรังอิวะคัมปิ วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจริโตจิตวามุนินตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันทุเทงปุนเตนะเทระพุจาโตหิตายสัมภปานินัง ตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสันจวันเชนะโหตุเตชยมังคลังอิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสนาคาตังสุมังคลังสุปะ ทุกขปัตตาจเนทุขาพยาปัตตาจเน โสกปัตตาจเนโสกาโหนตุตาเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตัง ตาเพเทวานุโมทันตุสัมปตาปัตตาปัจเจกานัน พระนางอรหันตานันจเตตัง พระเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาตุทีภวันตุเตภวตุสัมเต
ปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนาง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สาธุ อ่าไหนซองอยู่ไหนเอาใส่พานมาโน่นพานอยู่ในถุงด้วยลูกยกวางลงไปลูก เอาวาง เอานี่กันลูก เอายกวาง นะลูกนะ อ่าอ่าสวยๆค่อยๆวางลงไปลูก เกณฑ์สามอย่างพอ ตาจะให้นะหนูประเคนไปเลย
มันมีพานอะไร
อ่านี่แหละอะไรก็ได้นี่แหละนี่แหละลูก อันเดียวนี่แหละ กี่ซองเนี่ยหนู
โอ้เยอะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ให้เจ้าวาด
เอา อันนี้ก็อย่างนี้เลยสามซองเลย